เขมรมันสนซะที่ไหน แหกข้อตกลงเรียบร้อย หลังพบลอบวางบึ้มใหม่ แถมเติมกำลังจำนวนมาก ส่ง BHQ 5,000 นายประชิดชายแดนไม่ยอมไปไหน พร้อมขู่ไทยเปิดด่านแบบหน้าตาเฉย โดยก็เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นร้อนแรงของทั้งสองประเทศเลยนะครับสำหรับในเมื่อวานนี้ที่หลังจากสำเร็จการประชุม GBC ที่ไทยและเขมรได้เห็นชอบข้อตกลงร่วมกัน โดยมี 5 ข้อดังนี้ 1. การถอนอาวุธหนักและยุทโธปกรณ์ทำลายล้างสูง ออกจากพื้นที่ชายแดนกลับสู่ที่ตั้งปกติ 2. การเก็บกู้วัตถุบึ้มของฝ่ายเขมร โดยให้เริ่มดำเนินการทันทีภายใน 1 เดือน 3. การปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์หรือสแกมเมอร์โดยฝ่ายไทย ได้ส่งมอบข้อมูลพิกัดที่ตั้ง scam center กว่า 60 แห่งให้เขมรให้ไปดำเนินการปราบปรามขั้นเด็ดขาด 4. เร่งจัดการบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว โดยมอบหมายให้หารือกันต่อใน JBC และ 5. เปิดด่านบางจุด โดยเริ่มดำเนินการที่จุดผ่านแดนถาวรจันทบุรีและตราด ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ ผ่านไปไม่ถึง 24 ชั่วโมง เขมรมันก็แหกกฎเรียบร้อย หลังทหารไทยพบทุ่นบึ้ม 4 ลูกทางทิศตะวันตกของปราสาทตาควายและคาดจะมีอีก1ลูกในพื้นที่ใกล้เคียง หลังกองทัพภาคที่ 2 ได้สรุปสถานการณ์ชายแดนไทยเขมรประจำวันที่ 10 กันยายน 2568 ณ เวลา 14 นาฬิกา สถานการณ์โดยรวมเมื่อวันที่ 9 กันยายน เวลา 14:30 น.กองร้อยอาวุธเบาที่ 1 กองพันทหารราบที่ 27 ได้ตรวจพบทหารเขมรกำลังทำการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ตามที่ได้ร่วมกันลงนามในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป GBC เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม ณ กัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย โดยได้ละเมิดข้อ 1 และข้อ 4 โดยตรวจพบทุ่นบึ้มไม่ทราบชนิดที่มีลักษณะคล้าย MD 82B จำนวน 4 ลูก บริเวณพื้นที่ช่องติ๊กเบาะทางทิศตะวันตกปราสาทตาควาย และคาดว่าจะมีอีก1ลูกอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง เนื่องจากมีสัญญาณเตือน จากการใช้เครื่องตรวจทุ่นบึ้มบริเวณทุ่นบึ้มห่างจากแนวลวดหนามทางยุทธวิธีของหน่วยประมาณ 3 เมตร ซึ่งบริเวณที่ตรวจพบนั้นเป็นช่องทางที่ทหารเขมรมักใช้เป็นเส้นทางลาดตระเวนในการเดินเข้ามายังลวดหนามทางยุทธวิธีของฝ่ายเราเพื่อเฝ้าตรวจฝ่ายเรา ปัจจุบันกองกำลังทั้งสองฝ่ายยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นของตนเอง ฝ่ายไทยจัดกำลังพลประจำจุดเฝ้าตรวจตามเหตุการณ์เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม และเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์ และนอกจากนี้เองนะครับ ทางด้านพี่เล็กวาสนานานุ่วมนักข่าวสายทหารของเราก็ยังแฉต่ออีกว่าฮุนเซนยังไม่น่าจะยอมง่ายๆ แม้จะเปลี่ยนนายกเปลี่ยนรัฐบาล เพราะเขมรจะยังไม่ถอนทหารตามข้อเสนอ ส่วนถอนอาวุธหนักจะทำหรือไม่ และอาจมีเล่ห์เหลี่ยมแถมแน่ๆ เพราะตอนนี้ทหาร BHQ ก็ยังอยู่ที่ชายแดนไม่ต่ำกว่า 5,000 คน ไม่นับรวมกำลังทหารส่วนอื่น แถมในเพจของฮุนเซนยังแชร์ทั้งเพลง ภาพของปราสาทตาเมือนธมและย้ำว่าเป็นของเขมร โดยอยู่ในภาพก็เอาจรวด BM-21 ที่กำลังยิงรัวๆใส่ไทย แต่เขมรกลับอยากเปิดด่าน เลยขอให้ญี่ปุ่นมาเป็นทางลงให้เจรจาไทยเปิดด่านเริ่มที่จันทบุรีตราดก่อน แม้แค่เป็นการอนุโลมรถขนส่งสินค้า ยังไม่ให้บุคคลข้ามแดนก็ตาม สุดท้ายเรื่องนี้ก็จนทำให้ทัวร์ลงบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ รักษาการรัฐมนตรีกลาโหมในรัฐบาลเก่า และว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในรัฐบาลอนุทินทันที ซึ่งแน่นอนครับอย่างที่พี่เล็กได้กล่าวไป นั่นก็คือหนึ่งในข้อตกลงที่ทำให้คนไทยต้องเคืองที่สุดก็คือการเปิดด่านนั่นเอง โดยก็มีทางด้านเสธทหารออกมาลั่น ถ้าเขมรไม่ถอนกำลัง ก็ไม่ควรพูดเรื่องเปิดด่านและชี้เขมรเป็นฝ่ายเคลื่อนย้ายอาวุธเข้ามาก่อน ไทยเราไม่เคยรุกราน หากเขมรต้องการแสดงความจริงใจก็ควรต้องถอนกลับไปก็แค่นั้น เราให้คำมั่นว่าเราไม่ไปติดตามมันหรอก ทุกอย่างก็จะอยู่ด้วยความสงบ แต่ถ้ามันไม่ถอนกำลังกลับ อย่างอื่นก็ไม่ควรมาพูดอะไรหรอก จะเปิดด่านหรือปิดด่านก็ไม่มีประโยชน์ ถ้ามันไม่แสดงความจริงใจต่อกัน โดยด้านกองบัญชาการกองทัพไทย ได้เผยแพร่คำพูดของพลเอกมนัส จันดีเสนาธิการทหารขณะนั่งสนทนากับนายทหารที่ร่วมคณะบนยอดภูมะเขือ ในโอกาสที่มาตรวจการสร้างถนนและติดตั้งกล้องวงจรปิด โดยพลเอกมนัสกล่าวว่าเขมรก็รู้ว่าทหารไทยยึดภูมะเขือได้ แต่ก็ยังโกหกประชาชน ส่วนประชุม GBC ที่เกาะกงที่ทหารเขมรไม่ถอนกำลังทหาร แต่ถอนแค่อาวุธหนักนั้น พลเอกมนัสกล่าวว่าเราหวังว่าประชุม GBC มีข้อตกลงออกมา เขาควรปฏิบัติตามนั้น ไม่อยากให้เป็นแค่เอกสารข้อความแล้วก็เซ็นออกมาแค่นั้น แต่ไม่ได้ทำตามนั้นเลย
เราหวังว่า JBC จริงๆนะเราหวังว่า JBC เขาจะปฏิบัติตามนั้นนะแล้วก็ ไม่อยากจะให้มันเป็นแค่
พิธีกรรมนะ
เอกสารแล้วก็เซ็นออกมาแล้วก็เป็นแค่ข้อความ
เราดูเงื่อนไขไหมว่า
เสร็จแล้วไม่ได้ทำตามนั้นเลย
ถามว่าจะถอนกำลังถอนอาวุธยิงสนั่นแล้วใครจะดูใครจะรู้ว่าใครถอนใคร
นะครับ
ใครไม่ถอน
เขมรเป็นคนเคลื่อนย้ายอาวุธมาก่อนเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะแสดงความจริงใจแล้วเราไม่เคยลุกลานนะ
ครับ
ถอนกลับก็แค่นั้นแหละก็คุยกันรู้เรื่องก็แสดงความจริงใจด้วยการถอนกำลังกลับเราให้คำมั่นว่าเราไม่ไป ไล่ติดตามมันหรอกเราไม่ได้ไปลุกไปอะไรหรอก นะแค่มันถอนกำลังกลับก็แค่นั้นก็ทุกอย่างก็จะอยู่ด้วยความสงบ ก็แค่นั้น แต่ถ้ามันไม่ถอนกำลังกลับก็อย่างอื่นก็ไม่ควรจะมาพูดกันเปิดด่านปิดด่านอะไรไม่มีประโยชน์ถ้ามันไม่แสดงความจริงใจต่อกัน
อย่างไรก็ตามนะครับ ประชาชนอย่างเราเราก็คงเข้าใจและรู้กันว่าประชาชนตามแนวชายแดนต้องการให้ทหารและรัฐบาลจัดการเขมรให้เด็ดขาด อย่าไปเปิดให้ได้ใจเขมรมัน โดยก็มีทางด้านชาวบ้านที่ค้าขายตามแนวชายแดนออกมาเปิดใจกับการเปิดด่านในครั้งนี้ โดยเราไปฟังเสียงของคนที่ทำมาหากินที่ชายแดนจริงๆกันครับ ว่าเขาต้องการเปิดด่านหรือจัดการเขมรให้เข็ดหลาบ
โอ้ปราสาทตาควายเราก็ยังไม่ได้คืนเลย แล้วทำไมมีการจะเปิดด่านนะ
อ๋อ อ๋อ
เออ
ชาวช่องจอมแถวนี้เขายังไม่ได้อยากให้เปิดใช่ไหม
ครับเขายังไม่อยากให้เปิดครับ
อยากให้ทำยังไง
อยากให้ได้ตาควายคืน
จัดการเรื่องแผ่นดินก่อนบอก
ครับ แล้วทำไงรัฐบาลอะไรไปเจรจาเขาทำไมเขายอมง่ายจังล่ะวันนี้นะไปคุย ABC
อืมจริงๆอยากให้ยังไงครับ
ก็อยากให้ได้ตาควายคืน อย่าเพิ่งเปิดด่าน
อืม
เพราะถ้าเรานำสินค้าเข้าไปให้เขา เขาก็มีแรงต่อสู้เราอีก
อืม
<laughs> แล้ว
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาก็แบนใช่ไหม
ครับเขาก็แบนสินค้าเราอยู่แล้วทำไมเราถึงอยากจะเปิดด่านให้เขา
อืม
เขาเพื่อเขาถ้าเปิดด่านให้เขาเขาก็จะนำทหารเขาที่ บาดเจ็บเข้ามารักษาบ้านเรา
อ๋อ
อ้าวแล้วเราคิดยังไงคนไทย
แล้วมีคนล้มตายทหารทั้งเด็กทั้งอะไรเป็นไง
ครับแล้วมีคนล้มตายก็เป็นไงเยียวยาเขาดีหรือยัง
อืม
<laughs>
แล้ว พี่ก็อยากให้จัดการเรื่องดินแดนก่อนใช่ไหม
ครับ อยากให้จัดการเรียนเรื่องตาคงตาควายให้เรียบร้อยซะก่อน
อืม
ถึงจะเปิด
และ ครับแล้วมองยังไงที่ฮุนมาเน็ตเขาส่งหนังสือยินดีกับนายกใหม่
มันเหมือนกับ เกมการเมืองเขาแล้วเนาะ
อืม
ทำไมเขายินดีทำไมเขา ประชุมกันปุ๊บก็จะเปิดด่านเลย
อืม
คิดยังไง
อยากให้
<laughs> อยากให้จัดการนี่แหละครับเรื่องปราสาทตาควายให้มันแน่นอนก่อน
แล้วค่อยเปิด
เป็นของเราก่อนถึงเปิดหรือว่ายังไงถ้ายอมก็ให้เขา
อืม
ทำสัญญาทำฉีก MOU ให้หมดซะก่อน หรือทำร่าง
อืม
MOU ตัวใหม่ขึ้นมา
อืม ชาวบ้านก็
ไม่งั้นก็
ครับยังไงต่อ
จะมีปัญหาอยู่เหมือนเดิมมันแหละผมว่า
อ่า ตอนนี้ชาวบ้านเนี่ยเขาพร้อมแล้วใช่ไหม
ชาวบ้านก็ยังไม่อยากให้เปิดแล้วครับเดี๋ยวนี้เห็นไหมดูที่มีคนมาเดินตลาดไหมเขายังหวาดกลัวกัน
เขา อืม เขาพร้อมไหม
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด
พร้อมอะไร
กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama